ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมลฑา ศรีเสริม ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1นะคะ วันนี้ดิฉันได้มาถอดบทเรียนนะคะ ครูผู้สอนในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกระดับปฐมวัย ของโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ซึ่งวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ของโรงเรียนวัดหนองคันนะคะ โดยท่านผอ.มนตรีนะคะ วัฒฐานะเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะ ซึ่งวันนี้เราเข้าห้องเรียน ในชั้นของอนุบาล 3 นำโดยคุณครูณภาพัฒน์ชนะสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นคุณครูที่จัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกสำหรับวันนี้เราก็จะมาร่วมกันถอดบทเรียนครูผู้สอนนะคะ ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก ของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพัชนะสิทธิ์ค่ะ เป็นครูโรงเรียนวัดหนองคันใจพิทยาคาร อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต1ค่ะ
ค่ะ วันนี้เนาะจากที่เราได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกทำให้เราเห็นนะคะ เรื่องของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกจากที่คุณครูได้เข้ารับการอบรม Active Learning นะคะที่เราไปอบรมร่วมกันมานะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็คุณครูก็ได้ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากให้คุณครูเล่านิดนึงว่าในช่วงของการออกแบบในส่วนของแผนการจัดประสบการณ์เชิงรุกเนี่ยคุณครูดำเนินการอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับแผนการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะ เป็นเรื่องของสนุกคิดสนุกทำกับจั๊กจั่นทำเพลงค่ะ โดยแผนนี้นะคะเกิดจากความสนใจในธรรมชาติรอบตัวของเด็กๆค่ะ เป็นเสียงที่เกิดจากรอบตัวของเด็กๆ โดยที่เด็กๆนะคะ เขาได้นำมาพูดคุยกัน จึงเกิดเป็นความสนใจของเด็กๆคนอื่นเช่นกันค่ะ ก็เลยนำมา พูดคุยกันกับคุณครู พูดคุยร่วมกันค่ะว่าเราจะเรียนรู้เรื่องจั๊กจั่นต่อไปอย่างไร แล้วก็ เกิดการเรียนแบบเสียงของตัวจั๊กจั่นได้อย่างไร ก็เลยเกิดมาเป็นในเรื่องของของเล่นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ เดิมที ในส่วนของโรงเรียนวัดหนองคันเนาะในส่วนของระดับปฐมวัยนั้น คุณครูจัดการเรียนรู้ในลักษณะของกิจกรรมหลักครูกิจกรรมใช่ไหมคะแต่คราวนี้ด้วยการเพิ่มเติมของนวัตกรรมที่คุณครูมุกถนัดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เราได้รับการอบรมมาโดยตลอด แล้วก็ศึกษามาโดยตลอดเนาะก็ได้นำแนวคิดอะไรนะ
ใช้เป็น Stream Education ค่ะนำมา
ที่มา
ปรับใช้กับเด็กๆค่ะ โดยจะคำนึงในเรื่องของการให้เด็กได้รู้จักการออกแบบ การวางแผนค่ะ แล้วก็จะเป็นให้เด็กได้ลงมือทำค่ะ โดยSTEAM Education เนี่ยค่ะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ ได้ให้เด็กๆนะคะได้รู้จักการลงมือทำแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆได้ เหมือนมีพัฒนาการทั้ง4ด้านครบ ครอบคลุมทุกด้านค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการจัดกิจกรรมณวันที่สน.มณฑาได้ลงพื้นที่เนาะได้ลงถือว่าเราเป็นการลงพื้นที่ได้สังเกตการจัดประสบการณ์ของน้องมุกเนาะณวันนั้นเนี่ย อยากให้น้องมุกเล่าในเรื่องของนวัตกรรม ผลที่น้องมุกได้ส่งเสริมพัฒนาการใช้กิจกรรมเนาะในส่วนของจั๊กจั่น ทำเพลงเนาะได้เด็กๆได้ลงมือทำ คิดว่าตรงนี้นะส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์สังคมอย่างไรบ้างอยากให้น้องมุกได้เล่า
ค่ะได้ค่ะ
นะคะ ค่ะเชิญ
ค่ะสำหรับแผนนี้นะคะก็จะเป็นการคำนึงถึงเด็กนะคะโดยที่จะใช้เด็กเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ค่ะ เด็กได้ลงมือทำอย่างเช่นในด้านร่างกายเด็กๆก็จะได้การรู้จักการใช้กรรไกรการตัดแล้วก็ การวาดเขียน วางแผนก่อนลงมือทำค่ะ โดย ก็จะมีวิธีการร้อยรูก็จะเป็นในเรื่องของร่างกายเหมือนกันค่ะส่วนในเรื่องของอารมณ์จิตใจนะคะเด็กก็จะได้ในเรื่อง การแสดงออกความพึงพอใจผ่านผลงานค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นผลงานของตนเองหรือผลงานของเพื่อนเด็กๆก็จะรู้สึกดีใจเมื่อมันเกิดเสียงค่ะในเรื่องของสังคมนะคะตอนที่เด็กๆได้ลงมือทำนะคะเด็กๆก็จะ รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันสิ่งของ คนไหนที่เขาไม่สามารถทำได้ค่ะเขาก็จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือว่าครูอย่างนี้ก็คือเป็นการสังคมเป็นในเรื่องของสังคมการอยู่ร่วมกัน นะคะแล้วก็ในเรื่องสติปัญญาค่ะสติปัญญานะคะก็เด็กๆจะได้รู้จักการแก้ไขปัญหา การคิดเล่าเรื่อง เขาจะสามารถเล่าขั้นตอนการทำของเขาอะค่ะคือเราไม่ได้ฟิกว่าจะทำแบบไหนแต่ว่าเขาจะต้องสามารถเล่าได้ว่า เขาลงมือทำอย่างไรแล้วก็ มีการเรียงลำดับขั้นตอนในการทำการแก้ปัญหาอย่างเช่นเขาตัดกระดาษที่เล็กและเขาไม่สามารถปะลงไปในตัวแกนที่เขาเลือกใช้ได้ค่ะวัสดุที่เขาเลือกใช้เขาก็เปลี่ยนเป็นขอกระดาษแผ่นใหม่แล้วก็ตัดให้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็แปะลงไป
แล้วจากการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเราได้ส่งเสริมพัฒนาการหรือพัฒนาหรือเขาเรียกว่าเด็กบางคนที่พร้อมและไม่พร้อมน้องมุกได้นำเรียกว่านำผลของการพัฒนาเนาะพัฒนาการของเขาเนี่ยมาใช้ตรงนี้อย่างไรบ้าง
สำหรับเด็กๆนะคะที่เขาไม่สามารถ
ไม่พร้อมค่ะ
ใช่ค่ะไม่มีความพร้อมเท่ากับคนอื่นเราก็จะคอยช่วยเหลือเขาเป็นตัวต่อตัวก็คืออย่างเช่นการหยิบจับสิ่งของการมัดเชือก เราก็จะช่วยเหลือเขาเพื่อที่จะให้งานเขาได้ดำเนินต่อไปสำเร็จจนเกิดความพึงพอใจในชิ้นงานของเด็กค่ะ
เป็นอันว่าคือช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีเพื่อนในห้องก็จะรู้ว่าเพื่อนคนไหนที่ทำไม่ได้เนาะก็จะเห็นอยู่เนาะก็เพื่อนก็จะเข้าไปช่วยเพื่อนเนาะช่วยกันจนชิ้นงานออกมา
ใช่ค่ะ
สำเร็จเนาะถือว่าโอเคเลยเนาะเด็กๆก็ทำกันอย่างมีความสุขในขณะที่ลงมือทำเนาะค่ะทีนี้จากการที่คุณครูจัดประสบการณ์ในรูปแบบของ STREAM นะคะ
ค่ะ
หากว่าเราจะพัฒนาเพิ่มประยุกต์ใช้เนี่ยนะคะน้องมุกคิดว่าน้องมุกจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะสำหรับการพัฒนาขั้นต่อไปก็ เด็กอาจจะหาสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงอื่นหรือว่าเป็น รูปทรงคล้ายๆเดิมแบบเดิมที่เขาได้เลือกอะค่ะก็ นำมาทดลองว่ามีการเกิดเสียงหรือไม่มันเกิดจากอะไรเช่นถ้าสมมติว่าหนูอยากลองใช้เป็นรูปทรงอื่นๆมาลองทำหนูจะทำเกิดเสียงได้ไหมคะ ค่ะก็จะเป็น ขั้นตอนต่อไปที่เด็กๆเขาจะได้เกิดความสนใจในขั้นต่อไปเนี่ยค่ะ
แล้วมีคำถามที่เด็กๆคิดว่าเราจะ จัดประสบการณ์ ต่อไปอีกไหมคะเหมือนกับการเชื่อมโยงคำถามที่เด็กๆเขาอยากสงสัยในส่วนที่เขาเจอปัญหาแล้วอยากจะทำอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเขารู้ว่าในส่วนของรูปทรงเนี่ย เขาบอกไหมคะว่าเขาอยากจะ หนูอยากจะหารูปทรงอย่างอื่น มาทำได้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ มีนะคะที่มีเด็กที่เขาบอกว่า หนูอยากลองหาที่เป็นทรงรูปทรงสี่เหลี่ยมลองมาใช้ได้ไหม
อื
ซึ่
ม
งคุณครูก็ได้บอกว่างั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันเป็น ในครั้งต่อไปค่ะใช่
ในครั้งต่อไป เก่งอะน่ารักจังเลยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็มีความคิดที่หลากหลายเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีเด็กแต่ละคนนะคะเขามีความพร้อมที่แตกต่างกันไปซึ่งเราก็ต้องคอยดูว่าแต่ละคนเขา
ก็
เราควรจะส่งเสริมเขาด้านไหนอะค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากนะคะข้อค้นพบนะคะจากการร่วมกิจกรรมและประโยชน์ของการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้เนี่ยโรงเรียน ครูนักเรียนได้ประโยชน์อะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ทางครูทางนักเรียนแล้วก็โรงเรียนนะคะก็ได้ประโยชน์ก็คือเราสามารถจัดหน่วยการเรียนรู้เพิ่มเติมจากที่เราได้สอนอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่เราได้จัดเนี่ยค่ะก็เกิดขึ้นจากความสนใจของเด็กเลย
อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องจะต้องกำหนดตามที่เราได้ใช้ทั่วๆไปแต่ว่าเราก็จะได้รู้ว่าแผนที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเด็กเขาได้ลงมือทำจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นจากความสนใจของเด็กจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วน้องมุกคิดว่าในส่วนของ STREAM เนี่ยน้องมุกจะนำ การเรียนรู้ผ่านกระบวนการนี้ไปใช้อีกอย่างไรบ้าง
แน่นอนค่ะก็คือต้องนำไปใช้อีกในหลายๆหน่วยเลยค่ะหลายๆหน่วยการเรียนรู้เลยค่ะเพราะว่า
อ่า
จากการที่ได้จัดมานะคะก็คือเขาได้มีการคิดมีกระบวนการคิดที่หลากหลายมากเลยค่ะไม่ว่าคือแต่ละคนนะคะเด็กแต่ละคนเขาจะคิดที่แตกต่างกันไปซึ่งทำให้คุณครูได้เห็นว่าการนำนวัตกรรมที่ได้ศึกษามาค่ะนำมาใช้มีการคิดการแก้ปัญหา
อืม มีการวางแผนเนาะมีการออกแบบ
ใช่ค่ะได้วางแผน ค่ะ ซึ่งทั้ง
ได้สร้าง
ค่ะ
ได้สร้างชิ้นงาน
ใช่ค่ะมีการสร้างชิ้นงานเกิดขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะก็คือเด็กได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะแล้วเราก็
ค่ะ
นำส่วนนี้ค่ะ มาใช้ต่อไปค่ะ
ค่ะก็ถือว่า นวัตกรรมในเรื่องของสนุกคิดสนุกทำนะคะในส่วนของผ่านกระบวนการ STEAM Education ในครั้งนี้เนี่ยน้องมุกก็ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่ากิจกรรมนี้ถือว่าส่งเสริมพัฒนาการทั้ง4ด้านไม่ว่าจะเป็นในด้านของร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญาเด็กๆทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเนาะได้แสดงความคิดสร้างสรรค์มีความสุขขณะที่ทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
นะคะ ตรงนี้อยากให้น้องมุกเล่าในส่วนของข้อเสนอแนะ ในระหว่างของการจัดกิจกรรมนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะข้อเสนอแนะก็คือจากการที่ได้ทำกิจกรรมค่ะ
ค่ะ
คือบางครั้งเวลาในการจัดการเรียน จัดประสบการณ์ของเราอะค่ะอาจจะไม่พอซึ่ง เราอาจจะต้องหาคุณครูมาช่วยเพิ่มเติมในการทำเช่น การที่เขามัดเราต้องใช้เวลาในการมัดค่ะ
ค่ะ
เด็กๆบางคนเขาก็มีความพยายามกว่าจะได้
ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็ไม่สามารถไปบอกเขาว่าทำให้เสร็จเร็วๆได้ก็คือต้องใช้เวลากว่าที่จะสำเร็จค่ะ ซึ่งในส่วนนี้อะค่ะ คุณครูถ้าเกิดว่าเราได้คุณครูมาช่วยเพิ่มเติมก็จะทำงานให้สำเร็จตามเวลา ค่ะ
เนาะระยะเวลามันค่อนข้างกระชับในเวลาแค่ไม่กี่นาทีเนาะ 1 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในช่วง ค่ะในช่วงของการ
ค่ะอาจจะไม่เพียงพอ เนาะ
จัดประสบการณ์
สนุกคิดสนุกทำ
ใช่
จั๊กจั่นทำเพลงอาจจะไม่พอเพราะว่าหนึ่งในการวางแผนเด็กเขาก็ต้องใช้ เวลา
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นในส่วนของการออกแบบ ก็ต้องใช้
ก็ต้องขยับไปอีกวันหนึ่งค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขยับเนาะเราต้องอาจจะต้องบริหารจัดการในส่วนของระยะเวลา
ใช่
ว่าระยะเวลาไหนที่สามารถที่จะนำมาอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วนวัตกรรมนี้ถ้าน้องมุกคิดว่า ในส่วนของนวัตกรรมที่น้องมุกจัดประสบการณ์มาทั้งหมดเนาะในส่วนของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก ในส่วนของนวัตกรรมอย่างอื่นที่น้องมุกอยากนำมาบูรณาการเนาะในห้องเรียนของเราเนี่ย
ค่ะ
อยากให้น้องมุกนำเสนอนิดนึงว่า ในอนาคตหรือความเป็นไปได้ในส่วนที่น้องมุกอยากจะนำเรื่องของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆเข้ามาอยู่ในส่วนของห้องเรียน อนุบาล3ของเราค่ะ
ก็ ทางคุณครูเองค่ะก็เห็นว่าสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราแล้วก็ในห้องเรียนของเราค่ะมีมุมอยู่แล้วก็เลย สนใจในเรื่องของ High Scope ค่ะ ซึ่งเป็นมุมเด็กก็ยังได้รู้จักการวางแผนเหมือนกับนวัตกรรมอื่นๆเลยค่ะ
โอเค
รู้จักการวางแผนแล้วก็ลงมือทำแล้วก็นำมารีวิว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้ค่ะเกิดได้กับทุกนวัตกรรมแต่ว่าเราก็อยากให้มีเพิ่มเติมมากขึ้นในครั้งต่อไปอะค่ะว่าเราอาจจะนำมาใช้ในมุมต่างๆของเราอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจาก HighScope แล้ว น้องมุกมีกิจกรรมที่น้องมุกเคยจัดประสบการณ์ให้กับเด็กในชั้นอนุบาล3เนี่ย
ค่ะ
ที่แน่ๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบ้าน
บ้านวิทย์ค่ะ
อีกนิดนึง
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือ โรงเรียนของเรานะคะได้เข้าร่วมโครงการของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยค่ะ เด็กๆค่ะก็จะได้จัดทำ โครงงานในสิ่งที่เขาเกิดความสนใจของเขา มาทุกๆปีค่ะโดยที่โครงงานนี้ค่ะก็ให้เด็กๆได้วางแผนเหมือนกันได้รู้จักการคิดแก้ไขปัญหาแล้วก็ได้ลงมือทำเช่นเดิมค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือเด็กล้วนๆเลยค่ะที่ได้ทำค่ะ
ถือว่าทุกอย่างเนาะที่น้องมุกดำเนินการ
ใช่
ในรูปแบบของบ้านนักวิทยาศาสตร์ ในรูปของสตรีมนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้ง4ด้าน
ค่ะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม แล้วก็สติปัญญา
ค่ะ
ถือว่าในการจัดประสบการณ์ครั้งนี้เด็กๆก็มีความสุข
ใช่ค่ะ
มีความสุขมากคุณครูตัวคุณครูเองนะคะ
คุณครูก็มีความสุขค่ะ
มีความสุขและเหนื่อยไหมคะได้จัดเตรียมสื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้กับเด็กๆ
แต่ถ้าเด็กๆได้เรียนก็คือหายเหนื่อยค่ะ
หายเหนื่อยเนาะถือว่าครั้งนี้เนาะในเรื่องของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกระดับการศึกษาปฐมวัยของเรานะคะของคุณครูมุกคุณครูณภาพัชนะสิทธิ์นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะสำหรับการถอดบทเรียนคุณครูในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกระดับปฐมวัยนะคะตามโครงการการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เชิงรุกระดับปฐมวัยนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้มาถอดบทเรียนให้กับคุณครูมุกคุณครูนภาพัฒน์ชนะสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 3 ของโรงเรียนวัดหนองคันนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 ของเรานะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะคุณครูได้จัดประสบการณ์ที่เน้นเรื่องของ Active Learning นะคะโดยบูรณาการการจัดประสบการณ์สนุกคิดสนุกทำโดยผ่านกระบวนการ Stream Education นะคะในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกในครั้งนี้นะอยากให้น้องมุกเนาะได้ฝาก การดำเนินการการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ Active Learning ในครั้งนี้ให้กับเพื่อนครูหรือผู้ที่สนใจค่ะเชิญค่ะ
สำหรับแผนการจัดการ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกนะคะโดยผ่าน STEAM Education ค่ะหน่วยจั๊กจั่นเสียงใสเรื่องจั๊กจั่นทำเพลงค่ะก็อยากจะขอฝากผู้ที่สนใจได้ติดตามแล้วก็ได้นำไปปรับใช้กับกิจกรรมอื่นๆตามที่คุณครูได้สนใจเลยค่ะ
ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผอ.มนตรีวัฒนะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองคันนะคะแล้วก็ท่านรองนะคะกมลวรรณยอดมาลีนะคะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองคันนะคะที่ให้การต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกในการมาดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงพื้นที่ในการนิเทศผ่านระบบออนไลน์นะคะในส่วนของการลงพื้นที่แล้วก็ในส่วนของการถอดบทเรียนในวันนี้นะคะทั้ง3กิจกรรมเลยก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ